ในหญ้าเก็บในหญ้าไปน้ำ โคเลเขาไปน้ำ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมจ้า สวัสดี กองเขาก่อน กองข้าวก่อน ข้างหนึ่งก็ถือกล้อง ข้างหนึ่งก็สิเอา ยกหวดลงหม้อ ยกหวดลงหม้อ เอาน้ำพรมมัน โด่งทรายเขาก่อน น้ำพรมก่อนจ้า เอามือลูบๆ ไม่โกเลก่อน เช้านี้ก็อยู่ที่ครัวค่ะ เขาก็สิมีในหญ้าพี่น้องจ้า ทรายเขาแล้วก็สิไปเก็บผัก ทรายเขาแล้วจะไปเก็บผักเด้อ น้ำพรม โคเลก่อนจ้า โคเลก่อน เอาน้ำพรมมัน โด่งทรายเขาก่อน น้ำพรมก่อนจ้า เอามือลูบๆ จ้า นี่ก็ข้าวจ้า ข้าว ทำจิบไปด้วย มือกล้องก็อยู่นี่ล่ะพี่น้อง จ้า นี่ก็ข้าวจ้า ข้าว ทำจิบไปด้วย มือกล้องก็อยู่นี่ล่ะพี่น้อง จ้า นี่ก็ข้าวจ้า ข้าว ทำจิบไปด้วย มือกล้องก็อยู่นี่ล่ะพี่น้อง น้ำพรม ดีค่ะ เอาน้ำพรมมัน โด่งทรายเขาก่อน น้ำพรมก่อนจ้า เอามือลูบๆ ผ้าขาวฮอง ผ้าขาวฮองกองเขา มันก็สิอุ่น สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แมงวันสิพามาส่ายข้าวจ้า ส่ายข้าว ส่ายข้าว ผ้าขาวฮอง ผ้าขาวฮองกองข้าว มันก็สิอุ่น เสร็จแล้วก็เก็บอุปกรณ์ ใส่เข้าบ้าน เสร็จแล้วก็เก็บอุปกรณ์ เก็บอุปกรณ์ไว้ก่อนพี่น้อง อุปกรณ์การทำอาหาร ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมจ้า สวัสดี ขยับก่อน ขยับก่อน ขยับก่อนจ้า ทำคลิปบ้านๆ นะ ใส่กล่องแล้ว ใส่กล่อง นึ่งข้าวหลายๆ ก็กินบ่เบิดเด้ อากาศร้อนๆ กินสองคนตายาย โคเลก่อนจ้า โคเลก่อน ข้างหนึ่งก็ถือกล้อง ข้างหนึ่งก็สิเอา ยกหวดลงหม้อ ยกหวดลงหม้อ เสร็จแล้วก็เก็บอุปกรณ์จ้า นี่ก็ข้าวจ้า ข้าว ทำคลิปไปด้วย มือกล้องก็อยู่นี่ล่ะพี่น้อง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมจ้า สวัสดี กองข้าวก่อน กองข้าวก่อน ข้าวมันก็สิมีในหญ้าพี่น้องจ้า ขยับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แมงวันสิพามาส่ายข้าวจ้า ส่ายข้าว ส่ายข้าว โคเลก่อนจ้า โคเลก่อน ข้าวมันก็สิมีในหญ้าพี่น้องจ้า เสร็จแล้วก็เก็บอุปกรณ์ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมจ้า สวัสดี เอาน้ำพรมมัน โด่งทรายเขาก่อน น้ำพรมก่อนจ้า เอามือลูบๆ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมจ้า สวัสดี ทำคลิปบ้านๆ นะ ใส่กล่องแล้ว ใส่กล่อง ทรายเขาแล้วก็สิไปเก็บผัก ทรายเขาแล้วสิไปเก็บผักเด้อ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แมงวันสิพามาส่ายข้าวจ้า ส่ายข้าว ส่ายข้าว ส่ายข้าวบ้านๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แมงวันสิพามาส่ายข้าวจ้า ส่ายข้าว ส่ายข้าว กองข้าวก่อน กองข้าวก่อน จ้า นี่ก็ข้าวจ้า ข้าว ทำคลิปไปด้วย มือกล้องก็อยู่นี่ล่ะพี่น้อง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมจ้า สวัสดี ไมโครเวฟก่อน เช้านี้ก็อยู่ที่ครัวค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แมงวันสิพามาส่ายข้าวจ้า ส่ายข้าว ส่ายข้าว เสร็จแล้วก็เก็บอุปกรณ์ เอาน้ำพรมมัน โด่งทรายเขาก่อน น้ำพรมก่อนจ้า เอามือลูบๆ ปิดแก๊สก่อน นึ่งข้าวหลายๆก็กินบ่เบิดเด้ อากาศร้อนๆ กินสองคนตายาย กองข้าวก่อน กองข้าวก่อน ปิด